M&G เนี่ยเป็นแบรนด์สินค้าจากเมืองจีนเนี่ยเราเป็นแบรนด์ยี่ห้อแรกที่เข้ามาทำตลาดปากกาเจลมี M&G เจ้าเดียวที่ผลิตแล้วก็เข้ามาจำหน่ายก่อนนั้นนั้นจะมีแต่ของสินค้าจากพวกญี่ปุ่น M&G ก็มาเติมเต็มในส่วนของตลาดปากกาเจลในเมืองไทย สวัสดีครับผมจีรวัฒน์ตั้งฮิรัญยวนิกเป็นเจ้าของบริษัท M&G ครับ M&G เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันสอง ซึ่งปีนี้จะครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ เป็นแบรนด์สินค้าจากเมืองจีนเนี่ยเราเป็นแบรนด์ยี่ห้อแรกที่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทย ตอนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นปากกาเจลมี M&G เจ้าเดียวที่ผลิตแล้วก็เข้ามาจำหน่ายก่อนนั้นนั้นจะมีแต่ของสินค้าจากพวกญี่ปุ่น M&G ก็มาเติมเต็มในส่วนของตลาดปากกาเจลในเมืองไทยพลิกไอ้ด้านของมุมมองลบๆที่คนไทยมีต่อสินค้าจีนที่ว่าคุณภาพไม่ดี ซึ่งของ M&G มาในสินค้าที่แบบเกรดบนใกล้เคียงกับของพวกญี่ปุ่นเลย M&G ที่ติดอยู่อันดับหนึ่งในหัวใจคนไทยนะที่นึกถึงปากกาหรือนึกถึงเครื่องเขียนเนี่ยจุดหลักเลยก็ M&G จะเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ดังๆทั้งของมิฟฟี่ สนุปปี้วันพิกนะฮะแล้วล่าสุดก็มีดราก้อนบอล แล้วก็รวมถึงนวัตกรรมการดีไซน์แล้วก็ผลิตที่มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัย แล้วก็ล้ำสมัยด้วย ก็ตอนนี้ก็เป็นจุดแตกต่างแล้วก็ทำให้ คนไทยผู้ใช้เนี่ย นึกถึงแบรนด์ M&G เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย ปัจจุบันเนี่ยของ M&G เพิ่งจะมาเปิดช็อปของบริษัทโดยตรงเองเนี่ยประมาณปีที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นเราก็จะมีขายร้านค้าทั่วประเทศอยู่แล้วก็จะในแนวของ shop in shop พื้นที่ประมาณสิบกว่าตารางเมตรสินค้าเราเยอะมากขึ้นมากขึ้น ตอนนี้ปัจจุบันก็น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่น กว่ารายการร้านค้าเครื่องเขียนเนี่ยก็รองรับได้ระดับหนึ่งมันไม่ไม่สามารถที่จะลงทั้งร้านของ M&G อยู่แล้วจังหวะที่มา partner กับโลตัสก็ มาเปิดอยู่ในโลตัสที่เป็นช็อปของ M&G เรามีจุดเด่นตรงที่ว่าสินค้าเนี่ยเราจัดวางเป็นหมวดหมู่เราจะจัดตาม character ต่างๆแยกออกมาลูกค้าสามารถหยิบดูได้แล้วก็อยู่ใน shelf เดียวกันให้มันครบทุก character ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในรวมอยู่ในจุดเดียวกันมันอาจจะแตกต่างกับร้านค้าเครื่องเขียนทั่วๆไป ซึ่งลูกค้าไม่สามารถที่จะหยิบเองเราเน้นย้ำตลอดว่า พนักงานเนี่ยต้องเอาใจใส่ลูกค้าถึงแม้เราจัดหมวดหมู่เรียบร้อยแต่เราก็ต้องเข้าไปแนะนำปากกาของเราเนี่ยมันจะมี refill เปลี่ยนอีกฉะนั้นเราต้องเข้าไปใกล้ชิดกับลูกค้าอธิบายข้อมูลให้เขาเขาถึงจะทราบว่าอ้าวไอ้ปากกาโดยทั่วไปแล้วจะไม่มี refill ที่จะเปลี่ยนตรง refill ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ผู้บริโภคประหยัดซื้อปากกาไปหนึ่งแท่งซื้อไส้ไปหนึ่งอันก็เท่ากับได้ปากกาสองแท่งเราใส่ใจเรื่องนี้เพราะว่า เรามองว่า ทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้สินค้า M&G แล้วคุ้มค่าที่สุด คือก่อนที่ผม M&G เราจะมาเปิดตัว ขายแฟรนไชส์คือเราผ่านมา ยี่สิบ ปี ผ่านตั้งแต่ shop in shop ในร้านค้าเครื่องเขียนทั่วไปผ่านตั้งแต่ตัวเราเองที่เปิด เปิดที่บ้าน ขยายสาขามาเรื่อยๆ เราสะสมประสบการณ์ ความละเอียดของการเปิดเครื่องเขียนเนี่ยค่อนข้างเยอะเราเอาประสบการณ์ตรงนี้มาถ่ายทอดแล้วมาถึงตอนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะเปิดขายแฟรนไชส์ให้ partner ที่พร้อมที่จะลงทุนกับเรานะฮะเราก็พร้อมที่จะดูแลรวมทั้งมีบริษัทแม่ ที่ M&G เซี่ยงไฮ้เป็นเครื่องเขียนอันดับหนึ่งที่เมืองจีน ปัจจุบันก็เข้าตลาดทรัพย์มาห้าปี มูลค่าตลาดเนี่ยหลายแสนล้านบาทซึ่งตรงนี้มี background อยู่ข้างหลังเราทำให้เชื่อเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะบุกฝังหรือว่าทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ย ตลอดไปอย่างยั่งยืนได้ ถ้าเป็นซื้อแฟรนไชส์กับ M&G เนี่ยเรามีการ ดูแลรองรับด้วยระบบ นะฮะระบบซึ่งเราสามารถลิงก์ข้อมูลดูเรื่องของสต็อก นะสินค้าขายช้าขายเร็วหรือกระทั่งการเติมสินค้า ตรงนี้หรือกระทั่งเรื่องของโปรโมชั่นสมาชิกซึ่งตรงนี้เราเราควบคุมรองรับหมดคือผู้ประกอบการที่ไม่มีประสบการณ์ด้านเครื่องเขียนนะครับหนึ่งเรามีเรื่องของทำเล ทำเลที่ว่าเรา contact กับโลตัสทั่วประเทศ ซึ่งตรงนี้เรื่องของทำเลเนี่ยเราก็มีให้เลือกซึ่งเหมาะกับ M&G เลยอันที่สองเรื่องของสินค้า product เรามีทีมงานที่คอยสนับสนุนให้คำอธิบาย ให้คำแนะนำนะฮะแล้วก็หรือกระทั่งเรื่องของหลังบ้านต่างๆเรามีทีมงานเฉพาะที่จะดูแลอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ประกอบการไม่ต้องห่วงเลย ขอให้มีใจรักซึ่งเครื่องเขียนมันเป็นละเอียดอ่อนต้องมีใจรักเอาใจใส่ เรื่องของจักรเรียงต่างๆนอกนั้นก็เป็นหน้าที่ M&G เราเลย การลงทุนกับ M&G เรื่องของแฟรนไชส์เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าพนักงานแล้วก็ค่าเช่าซึ่งค่าเช่าเนี่ยเราดีลกับโลตัสเป็นดีลพิเศษซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต่อรองเรื่องผลประโยชน์ให้คู่ค้าของเราไว้ล่วงหน้าแล้วเรื่องของกำไรก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายการขยายแฟรนไชส์ขยายสาขาของ M&G เราเนี่ย ที่ผมตั้งไว้ปีนี้เนี่ยก็ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ นะฮะ สามสิบถึงห้าสิบ แล้วก็ปีหน้าอาจจะรวมกันให้ได้สักร้อยสาขาเพราะหนึ่งเรามี ทำเลที่รองรับอยู่แล้วด้วย แล้วก็ประสบการณ์เราก็สะสมมา ยี่สิบ ปีก็ขาดแต่ หาผู้ร่วมลงทุนเนี่ย partner เนี่ย มาเป็นเติบโตกับเราแค่นั้นเอง ก็อยากจะฝากกลุ่มนักลงทุนที่สนใจเรื่องแฟรนไชส์ M&G นะครับ ของเราเนี่ย เราสะสมมาประสบการณ์โดยเฉพาะตัวผมเองคลุกคลีอยู่ตรงนี้เนี่ยยี่สิบปีนะครับแล้วก็มีบริษัทแม่ ที่ M&G เป็นอันดับหนึ่งอยู่เมืองจีนเป็น background ที่แข็งแกร่งมีตัวอย่างมีประสบการณ์ต่างๆเราสามารถที่จะเรียนรู้ต่อยอดในเมืองไทยได้อีกเยอะแยะแล้วก็มีทีมงานที่เราแบ่งชัดเจนเรื่องหลังบ้านที่จะดูแล ลูกค้าแฟรนไชส์ตรงนี้เนี่ยขอให้ผู้ลงทุนเนี่ยอย่างที่มีใจรักแค่นั้นเองแล้วก็ เรามีทำเลพร้อมแล้วให้ด้วยนะหรือกระทั่งสาขาที่เราเปิดอยู่แล้ว มีผู้ลงทุนสนใจ เราก็ยินดีที่จะยกให้ไปดูแลบริหารด้วย ก็อยากจะฝากถึงกลุ่ม ผู้บริโภค ที่ผู้ใช้สินค้า M&G โดยตรงนะครับ ส่วนของ M&G เองก็จะพัฒนาสินค้ารักษาคุณภาพที่มันดียิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็จะเป็นต้นแบบ ในเมืองไทยเรื่องของเครื่องเขียนตรงนี้ต่อไป ผมขอฝาก M&G แฟรนไชส์เครื่องเขียนอันดับหนึ่งไว้ด้วยนะครับ
เถ้าแก่คาเฟ่